สวัสดีกุ้มครับ makan halal guide ทุกคนวันนี้ฮะมาที่บ้านครัวนะครับผมตรงที่ยืนอยู่เนี่ยคือบ้านครัวเหนือซอย 10 นะครับ ตรงจากทางเข้าสู่เหล่ากองอาสาจามมา เดินมาสุดซอย จะเจอริมคลองเนาะสองแยกซ้ายขวาคุณเลี้ยวซ้าย เดินมาเรื่อยๆ ริมคลองจะเจอร้านนี้ครับ มาที่ร้าน Crepes Cup นะครับผม ร้านนี้เนี่ยเปิดมากว่า 7 ปีเลยเหรอ 8 ได้แล้ว อินชาอัลลอฮ์อนาคตก็น่าจะอยู่ยงคงกระพันยาวไปนะครับผมนี่ครับผมคุณเห็นอะไรไหมตรงนี้ นี่คือสารพัดท็อปปิ้งของตัวเมนูเครปนะครับผมมีตั้งแต่ไส้คาวยันไส้หวานเนี่ยนอกจากเมนูเครปแล้วนะเขาจะมีเป็นเมนูเครื่องดื่ม แล้วก็มีเมนูอาหารนะครับผมก็สามารถสั่งทานได้ทั้งคาวหวานเครื่องดื่มครบเลย อันนี้เขาจะมีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะ ชื่อว่าเครปริมคลองนะครับ สั่งเมนูไปแล้ว อันนี้คือหนึ่งในเมนูที่เราสั่งมาสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับผมตามด้วยแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับผม อันนี้เป็นแกงกะหรี่ไก่นะครับ เป็นไก่กรอบด้วยดู เดี๋ยวเรามาดูเมนูเครปกันดีกว่าเปิดกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ เปิดประมาณ 11 โมงค่ะ ปิด 4 โมงครึ่งโดยประมาณทุกวัน
ทุกวันไหม
แต่ว่าหยุดจันทร์กับศุกร์
มาตามแอปมากันได้ เดี๋ยวยูซุปทิ้ง location ไว้ให้ในแอป แล้วก็ search ชื่อร้านตามนี้เลย เดี๋ยวให้นิจัดมาเลยดีกว่า สัก2ไส้ เอาหวาน1คาว1มาครับทุกคนเมนูอาหารที่เราสั่งมาแล้วนะตอนนี้นี่ครับคุณ ยูซุปสั่งทั้งเมนูแกงกะหรี่ไก่กรอบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมสปาเกตตี้คาโบนาร่าอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นมาถึงตัวเมนูเครื่องดื่มกันบ้างยูซุปมีเมนูแนะนำนี่ครับชาเขียวบ๊วย แล้วก็นี่ครับอีกแก้วหนึ่งโกโก้มิ้นท์นะครับผมและที่สำคัญนี่ครับมาน้องฟริดา นี่คือตัวเมนูเครปที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่ จัดมาถึง 2 ไส้ 2 สไตล์ด้วยกัน นี่คือรวมมิตรไส้ขาวนะครับผมสามสหายไส้กรอก แล้วก็นี่รวมมิตรเมนูของหวานฝอยทองมีนูเทลล่าทาด้วย มาเราลองเลยอย่างแรกเลยที่ยูซุปอยากลองคือตัวชาเขียวบ๊วย เป็นไงอยากรู้บิสมิลลาห์ สดชื่น มันเป็นความสดชื่นที่อธิบายไม่ได้ ช่วงแรกคือชาเขียวนะ ตบท้ายด้วยความหวานจากบ๊วย ดีอันนี้ แล้วก็นี่เมนูแกงกะหรี่ไก่กรอบ ราดน้ำแกงกะหรี่นะครับผม นี่ เยิ้มๆ นี่คุณดู บิสมิลลาห์ เคี้ยวเพลินสุดๆแกงกะหรี่เขามีเอกลักษณ์ด้วยนะครับผมความหอมที่ลงตัวขนาดนี้เมื่อทานคู่กับตัวไก่กรอบนะพร้อมกับตัวข้าวนะมันทำให้รสชาติเมนูนี้เนี่ยชูยิ่งขึ้นไปอีก หนึ่งอย่างที่ไม่อยากให้พลาดเทปนะครับผมดึงฮะดึง คุณแป้งหนามากไม่ใช่หนาเหนียวนะนี่หนากรอบคุณดูไส้ นี่แค่ปลายๆของไส้เองนะยังเยอะขนาดนี้เลย เสียงกรอบหูแตกอ่ะบอกเลยตบท้ายด้วยชาเขียวบ๊วยโอ้โหโคตรสดชื่นเลยคุณ เยี่ยมมากร้านนี้ Crepes Cup นะครับเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับผมของชุมชนบ้านครัวนะที่ยูซุปอยากให้พี่น้องมุสลิมแฟนเพจมากันนะได้ลองแวะเวียนมาแปลกใจอย่างหนึ่งทำไมต่างชาตินิยมเข้ามาแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับยังไงคุณต้องลองเปิดใจแล้วก็แวะมานะครับลองใช้ชีวิตวันหนึ่งเสาร์อาทิตย์เดินเท้าเข้ามานะครับจอดรถที่สุเหร่ากองอาสาจามนะครับเดินชมเลยบริเวณรอบข้างนี่ร้านฮาลาลเยอะมากเลยนะทุกคนสุดท้ายนี้ฝากร้าน Crepes Cup ด้วยนะครับราคาถูกๆสบายกระเป๋าคุณอิ่มท้องแน่นอนทั้งข้าวหวานแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมและสุดท้ายครับแน่นอนพูดทุกคลิปย้ำทุกคลิปโหลดแอปพลิเคชัน makan halal guide ด้วยเป็นแอปค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทยคุณอยู่ไหนในประเทศไทยคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวโหลดฟรีทั้ง Android iOS นะฮะต้นปีหน้า YouTube เปิดเป็น Delivery แล้วเราจะมี Delivery ฮาลาลแล้วนะครับผมโหลดใช้กันเยอะๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทางร้าน Crepes Cup มากที่ให้มากันมารีวิวในวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีกุ้มครับผม